นิสัยมหาภัยที่พาชีวิตบรรลัยหลายรอบแล้ว mindset ของแจ็คอย่างหนึ่งที่แข็งแรงมากๆเลยนะผมก็คือถ้ามีถูกใจกับถูกต้องเนี่ยเขาจะเลือกในตัวของแจ็คเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกประมาณว่าถ้ามึงทำร้ายกูเนี่ยกูไม่ทำร้ายมึงหรอกแต่กูเชื่อเสมอว่าสักวันหนึ่งเนี่ยลูกธนูที่มึงโยนออกมาเนี่ยมันจะวนกลับไปปักมึงแน่นอน
Show you the other side.
สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Character Talk นะครับรายการที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกตัวละครนั้นว่าอะไรคือแก่นแท้ของตัวละครนั้นในแบบฉบับของเปิดจอ รอรีนะครับและเริ่มต้นด้วย EP แรกเนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆแล้วเป็น EP ที่ผมอยากจะพูดถึงตัวละครหนึ่งนะครับผมที่มีมิติมากมายและเป็นตัวละครที่ชื่นชอบอีกตัวละครหนึ่งก็คือแจ็คจาก Jack and Joker ครับ ใน EP นี้นะผมเราจะมาเล่าหรือว่าเราจะมาพูดคุยกันว่าอะไรที่ทำให้แจ็คเป็นแจ็คนะครับจากที่ผมได้ดู Jack and Joker มาเนี่ยรอบหนึ่งนะครับผมนี่คือทั้งหมด 7 ข้อที่ผม pop up ขึ้นมาในหัวเลยโดยที่อาจจะไม่ต้องไปดูซ้ำไม่ต้องไปดูย้อนแต่ว่าเรารู้จักแจ็คในมุมมองไหนตามแบบฉบับของผมเนี่ยผมมีอยู่ 7 เรื่องด้วยกันที่ผมอยากเอามาเล่าหรือว่าอยากอาจจะมาพูดทั้งหมดในตอนนี้ว่าในมุมมองผมเนี่ยการที่แจ็คเป็นแจ็คหรือว่าตัวตนแจ็คเนี่ยเป็นยังไงบ้างจากที่ผมมองเดี๋ยวเราไปเริ่มทีละเรื่องกันเนี่ยผมว่าแต่ละเรื่องเนี่ยที่ผมยกมาเนี่ยจะถูกใจทุกคนไหมหรือว่าทุกคนคิดเหมือนกันไหมหรือว่าทุกคนมีตรงมุมมองไหนนะผมเดี๋ยวมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้หลังจบคลิปนี้นะครับสิ่งแรกที่ทำให้แจ็คเป็นแจ็คสำหรับผมก็คือเรื่องความอดทนและมี passion ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเนี่ยผมแล้วก็เป็นประเด็นที่นำเสนอได้ดีในช่วง EP แรกๆเลยนะผมก่อนที่จะได้เจอกับตัวละครอีกตัวละครนึงก็คือโจ๊กนั่นเองนะครับคำนิยามอย่างหนึ่งนะผมที่เหมาะกับแจ็คมากๆก็คือคำว่าเด็กที่เติบโตมาอย่างดีแต่ไม่มีเวทีให้แสดงความฝันชีวิตวัยเด็กของแจ็คเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยจากที่เราได้เห็นกันนะผมเพราะว่าแจ็คเนี่ยจะเป็นคนที่ทั้งมีหนี้ติดตัวจากครอบครัวถูกลดคุณค่าถูกปิดโอกาสเพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยเห็นหลายๆอย่างมันสำคัญกว่าคุณค่าของคนทุกอย่างที่แจ็คผ่านมาได้เนี่ยความอดทนคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาผ่านมาได้แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตเขาก็คือเรื่องของ passion หรือจะเรียกอีกอย่างก็ได้ว่าแจ็คเนี่ยเป็นเด็กที่ถึงจะอยู่ในโลกที่ไร้ความหวังแต่ผมก็ยังมีความฝันซึ่งบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าเรามองย้อนกลับไปจริงๆอย่างที่บอกไปผมว่าแจ็คเนี่ยเขาเจอเรื่องราวมากมายตั้งแต่เปิดมาเนี่ยเราจะเห็นความสดใสของเขามากและความสู้ชีวิตของเขามากๆว่าเขาต้องต่อสู้กับภาระหน้าที่หลายๆอย่างในชีวิตแล้วก็คาดหวังว่าชีวิตจะไปได้ดีได้จากความสามารถของตัวเองแต่เมื่อเขาล้มจากสิ่งที่เขาคาดหวังมากๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ จะยอมแพ้เลยเพราะว่าเขายังหา passion หรือว่าค้นหาไฟในตัวของตัวเองได้อยู่เสมอยังหาทางที่จะเอาไงต่อกับชีวิตอยู่ได้อีกคำที่เหมาะกับแจ็คก็คงจะเหมาะกับคำว่าถ้าต้องหมดหวังในชีวิตเนี่ยก็ขอยอมตายดีกว่าต่อมานะผมนิสัยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เรามองว่า เป็นนิสัยที่ค่อนข้างที่จะไปทางลบนิดนึงของแจ็คนะครับผมที่มีก็ดีแต่ถ้ามีเยอะเกินไปก็อาจจะทำลายชีวิตได้ ก็คือนิสัยของการไว้ใจคนง่ายมากเกินไป ขอเรียกนิสัยนี้ว่านิสัยมหาภัยที่พาชีวิตบรรลัยหลายรอบแล้ว อย่างที่บอกไปว่าแจ็คเป็นเด็กที่อดทนสู้ชีวิตมามากๆอ่ะแต่มาตายเพราะนิสัยนี้จริงๆ ที่เห็นจะชัดที่พลิกชีวิตเลยนะก็อาจจะเป็นอย่างโดนโจ๊กหลอกหรือว่าอีกอันนึงก็เป็นเรื่องของเซฟที่เข้ามาหลอกเข้ามาปั่นหัวแล้วก็มาเฉลยตอนท้าย เรามองว่าแจ็คมันมีความที่เชื่อคนง่ายไว้ใจคนง่ายมากจนเกินไป ประเด็นนี้น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งที่ดูเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไว้ใจคนง่ายจังเลย หรือว่าการเจอกันครั้งแรกอย่างแจ็คกับโจ๊กเจอกันอะไรเงี้ยถ้าเราไม่พูดถึงในด้านของความรู้สึกตกหลุมรักอะไรก็ตามนะแต่ว่าพูดถึงว่าการพูดคุยกันไว้ใจกันทำไมมันดูง่ายจังเลย ผมสงสัยเรื่องนี้มากเลยว่าคนที่ไว้ใจคนง่ายเนี่ยเขาเป็นยังไง ผมก็เลยลองไป search ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วผมคิดว่ามันทำให้ผมได้เข้าใจแจ็คมากขึ้น แล้วผมก็อาจจะมาลองให้ทุกคนได้ฟังเหมือนกันว่ามันจริงแบบนี้ไหมนะครับผมก็ลองมาฟังกันนะครับอย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่าการที่ใครคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจคนง่ายนะเขาจะมีกลไกการทำงานของสมองที่อาจจะเชื่อมประสบการณ์หรือว่าบางอย่างนะที่มันคล้ายกันนะผมเราเจอคนคนหนึ่งที่มีประสบการณ์เหมือนกัน หรือว่าเจอคนหนึ่งที่อาจจะมีหน้าตาคล้ายกัน หรือว่ามีบางอย่างนะที่เหมือนกันอะสมองกลไกเราเนี่ยมันจะเชื่อมต่อโดยที่เราไม่รู้ตัวกับเขา มันเลยทำให้เราสามารถที่จะไว้ใจคนได้ เราเลยมองว่าการที่แจ็คอะสามารถไว้ใจคนได้ง่าย อย่างเช่นยกตัวอย่างเคสอย่างโจ๊กอย่างเงี้ยเรามองว่าเขาน่าจะมีประสบการณ์ร่วมกันณช่วงจังหวะนั้นนะมันคือช่วงที่ทั้งสองคนเนี่ย fail เหมือนกันอะในเรื่องราวในชีวิตบางอย่างแล้วเขามาเจอกันพอดีพลังงานบางอย่างน่าจะดึงดูดกัน แล้วก็ให้เขาสามารถที่จะพูดคุยกันไว้ใจกันได้ หรือแม้แต่อย่างตัวเซฟเองเนี่ยเรามองว่าแจ็คอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่ดูเซฟเนี่ยคล้ายกับตัวเองแล้วเขาก็เลยไว้ใจที่จะให้ดูแลหลาย ๆ อย่างในชีวิต แล้วก็สุดท้ายก็โดนหักหลังอะไรเงี้ยอันที่สองก็คือเรื่องของการมองโลกในแง่ดีเราว่าแจ็คเนี่ยคือผ้าขาวที่เป็นผ้าขาวจริงๆ เท่าที่นึกขึ้นได้นะเรายังไม่เคยรู้สึกจังหวะไหนเลยที่แจ็คจะมีความระแวงต่อคนอื่นมากๆ หรือว่าแสดงออกให้เราเห็นว่าเขาไม่ค่อยไว้ใจคนนี้ไม่ระแวงคนนี้นะเขาอาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่าด้วยความที่เป็นคนเจตนาดีมองโลกในแง่ดีอะหลายๆ คนก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ได้ไม่ดีขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่าเขาอาจจะมีมุมมองอะไรบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่รู้จักเขาความคิดในหัวมันอาจจะเกิดขึ้นอะไรแบบนี้มันเลยทำให้แจ็ครู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้อาจจะเป็นคนดีก็ได้ลองมองเขาหลาย ๆ มุมก่อนอะไรเงี้ยก็เลยให้ใจเขาไปด้วยเหมือนกัน หรือว่าอีกอย่างเนี่ยอันนี้ไม่ชัวร์ว่าจะ 100% หรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะเกี่ยวข้องนะก็คือปัจจัยประสบการณ์จากในอดีต การถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี พ่อแม่ที่ดีในตรงพ่อแม่เนี่ยเรารู้นะว่าเขาสูญเสียพ่อแม่ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าประสบการณ์ชีวิตก่อนที่จะสูญเสียก็ถูกเลี้ยงมาอย่างดีนะจากภาพที่เราได้เห็นในการดูแล take care ของพ่อแม่ มันเลยทำให้เด็ก ที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดีเนี่ยเติบโตมาด้วยใจที่อบอ้อมอารี แล้วก็เป็น positive ที่มาก อยู่กับอาม่าอาม่าก็น่ารักอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มีเจตนาที่ดีมากๆ แล้วอาจจะทำให้เขากลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจคนหรือว่าเชื่อใจคนง่าย หรือว่าเขาไม่ได้จัดคนโดยทันทีอ่ะมันเลยทำให้เขาสามารถที่จะเอาใจลงไปอยู่กับคนคนนั้นก่อนได้แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ว่าคนมันมีตื้นลึกหนาบางเท่าไหร่ ก็เลยทำให้แจ็คอาจจะมีนิสัยตรงนี้ที่เรามองว่าบางครั้งมันค่อนข้างเยอะไปนิดนึงมันทำให้ชีวิตแจ็คเนี่ยถล่มหรือว่าพังมาหลายรอบแล้วเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยนิสัยต่อมาเนี่ยผมก็คือนิสัยที่เรามองว่าเป็นแจ็คมากๆก็คือแจ็คเนี่ยมีความเป็นตัวเองสูงมากๆ สามารถใช้คำว่าแม้ผ้าขาวผืนนี้น่ะจะเลอะเปื้อนแค่ไหน แต่ผ้าขาวยังไงก็คือผ้าขาว mindset ของแจ็คอย่างหนึ่งที่แข็งแรงมากๆเลยนะผมก็คือความเป็นคนเนี่ยไม่ได้ถูกวัดด้วยที่เงินตรา แต่อยู่ที่คุณค่ามากกว่า มันค่อนข้างสอดคล้องกับนิสัยเมื่อกี้นะครับผมที่เราพูดไปว่าเขาเป็นคนที่ไว้ใจคนง่ายหรือว่า open mind มากๆนะครับ มันทำให้เขามองเห็นคุณค่าของคนก่อนหรือว่าเลือกที่จะมองคุณค่าของคนก่อนที่จะมองเงินตรา ด้วยความคิดหรือว่า mindset เนี้ยมันทำให้แจ็คไม่ได้ตัดสินคนแบบฉาบฉวย และสิ่งหนึ่งที่เห็นในตัวแจ็คแบบชัดมากๆนะ มันทำให้เขาไม่ไหลไปตามกระแส ไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องราวอะไรก็ตามอ่ะไปถูกวางอยู่ในสังคมไหนก็ตามอ่ะเขาจะเป็นตัวเองได้เสมอ เขาจะไม่ยอมไหลไปตามกระแส เขาจะไม่ยอมเป็นค่าเฉลี่ยของคนรอบข้าง เพราะว่ามันจะมีทฤษฎีที่แบบว่าถ้าเรามีคนรอบข้าง 5 คนเราเป็นแบบไหนอ่ะเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของนิสัยคนเหล่านั้นใช่ไหมแต่แจ็คอ่ะเขาอาจจะทำพฤติกรรมเหล่านั้นนะแต่มันคือหน้าฉากเฉยๆที่เขาต้องทำเพราะว่าหน้าที่บทบาทที่เขาต้องทำแต่เนื้อแท้ของเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลย เขาเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วมีความเป็นตัวเองอย่างสูงมากๆ ไม่ว่าจะอยู่สังคมแบบไหนก็ไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนเนื้อแท้ของแจ็คได้เลย และสิ่งนี้มันไม่ใช่แค่การที่เขาเป็นตัวเองที่ชัดเจนมากๆ แต่เขายังยืนหยัดเพื่อตัวเองอ่ะเขายังสามารถที่จะลองมองคุณค่าของคนอื่น ลองค้นหาคุณค่าของตัวอื่น แล้วก็ตรงไหนที่มันขาดเขาก็สามารถไปเติมได้หรือว่าแม้แต่เขาเผชิญอะไรบางอย่าง แล้วเขาเจอว่ามันเป็นปัญหาเขาก็สามารถที่จะยื่นมือเอาไปสร้างคุณค่าได้ อย่างเช่น การเปิดศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเรามองว่ามันมีส่วนมาจากการที่ล้มเหลว จากคนที่ไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริงของคนน่ะแล้วก็ไปเลือกเงินตราหรือว่าเลือกอะไรที่มันเป็นผิวเผินมากกว่า เขาเลยคิดว่าการที่เราจะสร้างคุณค่าให้กับคนจริงๆ ให้เขามีโอกาสในชีวิตจริงๆอ่ะมันต้องทำยังไงแจ็คก็เลยเลือกที่จะสร้างศูนย์การเรียนรู้ขึ้นมา เรามองว่าอันเนี้ยเป็นอีกนิสัยหนึ่งที่ทำให้เขามองว่าเขาเติมคุณค่าให้กับตัวเองตลอด แล้วเขารู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอะไร เขาก็เลยอยากให้คนอื่นอ่ะรู้สึกเหมือนเขาว่าจริงๆ คนทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนระดับไหนอ่ะก็เป็นคนที่สามารถมีคุณค่าเหมือนกันได้ เป็นคนที่สามารถที่จะเติบโตไปอย่างดีได้ หรือว่าเลือกที่จะมีอาชีพเลือกที่จะมีชีวิตเป็นของตัวเองได้เสมอ แล้วข้อต่อมาสำหรับสิ่งที่ทำให้แจ็คเป็นแจ็คสำหรับเราเนี่ยเรามองว่ามันเกือบจะคล้ายข้อเมื่อกี้แล้วครับก็คือเรื่องของการรักความถูกต้อง เมื่อความเป็นตัวเองที่สูงมาพร้อมกับนิสัยที่รักความถูกต้องทำให้ตัวตนเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆแจ็คคือบุคคลที่เรามองว่า ถ้ามีถูกใจกับถูกต้องเนี่ยเขาจะเลือกถูกต้องก่อนเสมอ ซึ่งจริงๆมันมีให้เห็นหลายซีนมากๆเลยนะครับและนิสัยนี้นะไม่เว้นแม้แต่ใครก็ตามนะแม้แต่คนรักของเขาก็ตามอย่างโจ๊กคือเราจะเห็นหลายๆซีนนะผมว่าอะไรก็ตามที่มันอาจจะดูถูกใจนะอาจจะดูรู้สึกว่ามันเป็นทางลัดมันเป็นสิ่งที่ชอบหรือว่ามันก็ไม่ได้สิ่งแย่ที่จะทำไปหรือว่าอะไรก็ตามอย่างที่หลายๆเหตุการณ์ที่โจ๊กทำไปขโมยของไปแล้วก็ตามเพื่อจะปลดอิสระให้กับแจ็คแต่แจ็คก็ยังต้องเลือกความถูกต้องอยู่ดีเพราะว่า มันก็มีผลกระทบในชีวิตเนาะก็อาจจะมองได้ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะรักความถูกต้องอยู่พอสมควรหรือว่าอย่างน้อยอ่ะมันมีจุดนี้ในใจในตัวมันเลยทำให้เขาสามารถที่จะชะงักไว้ก่อนแล้วแบบ คิดไตร่ตรองเข้ามาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี้ย โอ้โหมันอิสระเราได้เลยนะแต่ว่าผลกระทบที่ตามมามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาจะมีการคิดหน้าคิดหลังเหมือนกันอันนี้ก็จะอาจจะเป็นนิสัย option ขึ้นมาว่าการคิดก่อนทำหรือว่าการไตร่ตรองอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เขาสามารถที่จะเลือกในสิ่งที่มันถูกต้องที่สุดไปอะไรเงี้ยและนิสัยต่อมาเนี่ยเป็นนิสัยที่ส่วนตัวผมนะผมก็รู้สึกว่าผมสังเกตเห็นและผมรู้สึกแบบนั้นนะผมแต่ว่าเป็นนิสัยที่อยากให้ทุกคนได้ฟังข้อที่6ด้วยเหมือนกันนะผมเพราะว่านิสัยเนี้ยมันเป็นเหมือนเป็นขั้วบวกขั้วลบกันก็ลองฟังนะผมซึ่งนิสัยข้อที่5เนี่ยก็คือนิสัยแค้นฝังหุ่นในตัวแจ็คเนี่ยมันมีความแค้นฝังหุ่นอยู่จริงๆมึงสามารถทำร้ายกูได้นะแต่มึงจะไม่มีวันได้รับการให้อภัยจากกูนิสัยอันนี้นะครับจะเรียกอีกอย่างว่าเจ็บแล้วจำก็ได้ในตัวของแจ็คเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกประมาณว่าถ้ามึงทำร้ายกูเนี่ยกูไม่ทำร้ายมึงหรอกแต่กูเชื่อเสมอว่าสักวันหนึ่งเนี่ยลูกธนูที่มึงโยนออกมาเนี่ยมันจะวนกลับไปปักมึงแน่นอนซึ่งเราจะเห็นบ่อยๆนะตั้งแต่ EP แรกเลยที่เขาผิดหวังมาจากตัวของโค้ชที่ไม่เลือกเขาแต่เลือกเงินมากกว่าไม่ได้เลือกคุณค่าความสามารถของคนคือเอาจริงๆถ้าเรามองว่าแจ็คอะโดนอะไรมามากอะลอง นึกไทม์ไลน์ของชีวิตของแจ็คอะโดนโค้ช ปิดโอกาสโดนโจ๊กหลอกโดนเซฟหักหลังคือมันโดนอะไรมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอีกอะถ้าเราโดนขนาดนั้นแล้วอะมันก็เป็นการที่จะให้อภัยได้ยากพอสมควรเหมือนกันนะแต่ฉากที่ทำให้เรารู้สึกนะหรือว่าได้เห็นมองว่าเฮ้ยแจ็คมันเป็นคนที่ค่อนข้างแค้นฝังหุ่นเหมือนกันนะก็คือซีนที่โค้ชมาขอโทษ แล้วเรามองเห็นว่าแจ็คอะค่อนข้างที่จะระเบิดอารมณ์หรือว่า เอาไว้ล่ะสักวันหนึ่งกูก็รู้แล้วว่ามึงจะกลายเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย feel ประมาณนั้นอะเราก็เลยมองว่า มันนิสัยเนี่ยมันมีในตัวอยู่พอสมควรคือมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลามันไม่เคยเยียวยาบาดแผลที่มึงทำกับกูได้เลยมันให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะแต่ว่าแจ็คอะดันมาพร้อมกับ empathy ที่สูงมากๆนี่คือนิสัยอีกนิสัยที่อยากพูดถึงในตัวแจ็คเลยแจ็คมันเหมือนกับว่ามี Angel กับ Devil ที่อยู่ในหัวและตีกันตลอดเวลาเหมือนเมื่อกี้ที่เราพูดประโยคว่าจริงๆแล้วเวลามันไม่เคยเยียวยาบาดแผลที่มึงทำเลยแต่เวลามันก็ทำให้กูทำความเข้าใจมึงได้ไงตัว Angel มันก็พูดขึ้นมาอีกเหมือนกับว่าคนที่มี empathy สูงนะผมเขาจะทำความเข้าใจคนอื่นได้ดีมากๆแล้วเขาจะพยายามที่จะ ไปอยู่ในรองเท้าหรือว่าสวมรองเท้าของคนนั้นแล้วก็ทำความเข้าใจว่าตอนนี้เขาเผชิญกับสถานการณ์อะไรอยู่เขาต้องรู้สึกยังไงชีวิตตอนนี้เขากำลังประสบปัญหาอะไรบ้างแล้วเขาจะต้องเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเคยทำร้ายมากแค่ไหนจะทำกับเราไม่ดีมากแค่ไหนแต่ตอนนี้ก็เหมือนกับเขาได้รับผลกรรมนั้นแล้วปะเขาต้องมาเผชิญปัญหาอะไรเหล่านี้แล้วหน้าตาเขาก็เหมือนจะรู้สึกผิดแล้วด้วยเรา ก็ควรจะทำความเข้าใจเขานะเราลองให้โอกาสเขาอีกสักครั้งไหมหรือว่าถ้าเขาตอบแทนอะไรเรามาเราก็ลองชั่งน้ำหนักในใจดูไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราโกรธแค้นต่อไปแล้วสรุปแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นความเครียดความไม่โอเคความโกรธแค้นเนี่ยมันเกิดในใจเราหรือว่ามันเกิดในตัวเขากันแน่ใครกันแน่ที่สุขภาพจะแย่ลงเราลองให้อภัยเขาดูไหมเราลองที่จะมองข้อดีข้อเสียลองชั่งน้ำหนักดูไหมว่าจริงๆแล้วอะไรมันควรจะโกรธอะไรเขาจะควรจะปล่อยวางได้บ้าง มันเยอะมันเลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะเกลียดหรือว่าโกรธใครได้ขนาดนั้นตลอดชีวิตอะแค้นไหมมันมีความแค้นอยู่ในใจในตัวอยู่แล้วอะแต่เอมพัตตีมันก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันมันเลยทำให้เราได้เห็นว่าบางครั้งอะการตัดสินใจของแจ็คทำไมเราถึงไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆถึงให้อภัยคนนี้ง่ายๆเลยอย่างเรื่องของเซฟอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าพอเราเข้าใจว่าคนคนนี้เขามีเอมพัตตีในตัวสูงอ่ะมันก็เข้าใจได้ว่าบางเหตุการณ์อ่ะคนที่เขาโกรธเนี่ยเขาอาจจะเผชิญปัญหามาคล้ายๆกันแล้วเขาก็เลยเลือกทางที่เราไม่ได้เลือกเฉยๆมันก็เลยอาจจะไม่ถูกใจเราอาจจะทำให้เราผิดหวังบ้างแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเจตนาสุดท้ายมันก็อาจจะเหมือนกันก็ตามหรือว่าเป้าหมายชีวิตสุดท้ายมันก็อาจจะเหมือนกันก็ตามเขาก็เลยแบบ โอเคงั้นเข้าใจก็ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นบางอย่างที่แม้แต่ตัวเราเองก็อาจจะไม่ได้เข้าใจแจ็ค 100% ขนาดนั้นที่เราจะเห็นว่า ทำไมมันต้องตัดสินใจอะไรง่ายขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าหนึ่งนิสัยอีกอย่างหนึ่งคือการมี empathy ที่สูงแล้วก็การแค้นฝังหุ่นสองนิสัยเนี่ยที่มีในตัวแจ็คแล้วมันตีกันอยู่เนาะแต่ว่ามันก็ทำให้ชีวิตเขา วางได้ง่ายอยู่พอสมควรคิดว่าแล้วก็นิสัยสุดท้ายที่เราจะพูดถึงใน EP นี้นะผมเป็นนิสัยอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะไม่ได้บอกได้ชัดเจนว่ามันอยู่ในซีนไหนอาจจะไม่ได้บอกชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่มันคือมวลรวมความรู้สึกทั้งหมดที่เราได้รู้สึกจากเขามา นั่นคือนิสัยของความรักความอ่อนโยนในตัวของแจ็คเรามองว่าในตัวของแจ็คเนี่ยมันมีความอ่อนโยนบางอย่างหรือว่ามีความใส่ใจความรักในเมื่อเขาเห็นคุณค่าในชีวิตของตัวเองมากๆแล้วเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรมันเหมือนคนที่ค่อนข้างเติมตัวเองได้เต็มอยู่พอสมควรแล้วเขาก็จะมองว่าเขาสามารถมอบอะไรให้กับคนอื่นอีกบ้างอาจจะไม่ได้มองในเรื่องของความรักที่เป็นคู่รักอย่างเดียวนะแต่ว่ามองในเรื่องความรักความช่วยเหลือของตัวแจ็คเองที่ช่วยเหลือคนอื่นดูแลคนอื่นมาอะไรแอบทำอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นว่ามันเป็นมวลรวมที่เราได้เห็นในซีรีส์ทั้งเรื่องเลยว่า เขามอบความรู้สึกแบบนี้ให้กับเราเหมือนกันแต่เรื่องรักจริงรักแท้เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วแล้วก็สัมผัสได้อยู่แล้วว่าเขารักแบบรักใครแล้วรักมากๆทุ่มเททุกอย่างให้กับคนคนนั้นได้จริงๆมันเลยทำให้เราสรุปนิสัยนี้ขึ้นมาได้ว่าบางครั้งไม่มีเหตุการณ์ที่ชัดเจนหรอกที่จะบอกว่าเราเป็นแบบไหนแต่มันรู้สึกได้ด้วยหัวใจ ทั้งหมดนี้ก็เป็นมุมมองที่ผมมีต่อแจ็คนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งก็แล้วกันที่เป็น main หลักๆ ที่รู้สึก pop up ขึ้นมาเลยนะครับผม ถ้าจะให้เล่าทั้งหมดเรื่องของความรู้สึกแต่ละซีนรู้สึกยังไงเจาะลึกเข้าไปอีกเนี่ย ก็อาจจะสักอาทิตย์หนึ่ง <laughs> คลิปนี้อาจจะมีความยาวประมาณนั้น เลยยกเอาว่า pop up หลักๆ แล้วสิ่งที่ทำให้ตัวตนแจ็คเป็นแจ็คในมุมมองของผมเนี่ยเป็นยังไง แล้วเขามีอะไรในตัวบ้าง นิสัยบางอย่างที่เรามองว่าเนี่ยจุดเด่นในตัวแจ็คที่เรามองเห็นเลยเป็นยังไงบ้าง ก็เลยจะมาแชร์ให้กับทุกคนนะครับผม ทุกคนมีมุมมองไหนบ้างที่มองว่าสิ่งที่ทำให้แจ็คเป็นแจ็คในรูปแบบใน Jack and Joker เนี่ยเป็นยังไงบ้าง หรือว่ามีนิสัยอันไหนบ้างที่ทุกคนมอง หรือว่าทุกคนเห็นต่างเห็นแย้งยังไง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมเรามาแชร์ในมุมมองของคนดูอยู่แล้วนะผมแล้วก็ลองวิเคราะห์ตีความกันไปตามรูปแบบฉบับของพวกเรากันนะครับและอย่าลืมคอมเมนต์นะผมว่าสำหรับทุกคนแล้วแจ็คเนี่ยเป็นแบบไหนสำหรับทุกคนบ้างนะผมและเดี๋ยวเราไว้มาเจอกันใหม่ใน Character Talk EP ต่อไปนะผมว่าจะเป็นใครอีกที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกัน แล้วเราจะมาดูมาเจาะลึกนิสัยความรู้สึกของเขายังไงอีกบ้าง ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะผม EP นี้ขอลาทุกคนไปก่อน Character Talk วันนี้จบแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะครับ